หมดนะครับ ถ้า อีกส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนที่ชื่อว่ากาดแม่แตง ซึ่งจะอยู่ในโซนด้านหน้าของโครงการ โซนนี้ก็คือ กาดแม่แตงเนี่ยจะเป็นที่รวมของ อาหารเครื่องดื่ม ที่รสชาติดี แล้วก็ของฝากสินค้าโอท็อป แล้วก็ได้มีร้านเบเกอรี่ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นร้านเบเกอรี่ที่ ผู้ที่มาทำเบเกอรี่ให้ของเราเนี่ยก็จะเป็น ผู้ชนะเลิศการประกวดเบเกอรี่ของเชียงใหม่กับลำพูนมา ซึ่งทุกคนก็คงจะได้ชิมเบเกอรี่ที่อร่อยอร่อยครัวซองที่อร่อยอร่อยกันนะครับยังไงก็มีโอกาสก็แวะเวียนมานะครับโดยที่จะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 19 วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมปีนี้ 2563 นี้แน่นอนครับเนี่ยย้อนกลับมาโซนที่ 4 โซนที่ 4 จริงๆอยู่ติดริมถนนปากทางเข้าเลย เรียกว่ากาดแม่แตงโดยจะมีเป็นสไตล์เป็นห้องตกแต่งอย่างสวยงามสไตล์ modern loft โดยตรงลานด้านหน้าถนนเนี่ย นับแต่ตรงจุดนี้ไปจนถึงรั้วไปรษณีย์ จะมีการปลูกต้นไม้เพื่อความร่มเย็นแล้วก็ จะเทเป็นลานปูนสวยๆ โดยที่จะตั้งชื่อลานตรงนี้ว่าลานเทวดา ซึ่งลานเทวดาเนี่ย เราตั้งใจจะให้มีประเพณีตักบาตรข้าวนึ่งเป็นประเพณีของอำเภอแม่แตง ซึ่งได้ความร่วมมือจาก ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอแล้วก็ชาวบ้านในอำเภอ พร้อมใจกันที่จะมาตักบาตรข้าวนึ่งเป็นประเพณีครั้งแรกในอำเภอแม่แตง ส่วนอาคารสองชั้นนี้ ด้านหน้านี้จะเป็น ที่ทำการของบริษัทแดนเทวดาจำกัด ของกาดแม่แตง สำหรับให้คนมานั่งพักผ่อนอาศัยนั่งรับประทานอาหารนั่งถ่ายรูป ชิมอาหารอร่อยอร่อย แดนเทวดาชื่อว่ากาดแม่แตงนะครับ ซึ่งก็เชื่อมต่อกับโซนที่2ด้วยเชื่อมต่อกับโซนที่1ด้วย จะมีสกายวอล์กเนี่ยสำหรับขึ้นไปชมวิวสวยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างน่าจะแล้วเสร็จ สิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ ตรงสองห้องนี้นะครับ ตรงมุมใกล้ๆน้ำตกจะมีลำธารน้ำตกเล็กๆอยู่ด้วย เนี่ยครับ ตรงสองห้องนี้จะถูกสร้างเป็นที่แช่สปาเท้า แล้วก็นวดฝ่าเท้า นวดคอบ่าไหล่จะเป็นมุมพักผ่อนสบายๆสำหรับคนที่เดินทางไกลมาเหนื่อยๆหรือว่าอยากจะพักชิลๆชมกลิ่นอายของดอกไม้ น้ำตกภูเขาท้องฟ้า ซึ่งช่วงเช้าและยามเย็นบรรยากาศดีมากครับ ส่วนต้นไม้สองต้นนี้ มองคล้ายๆกับกิเลนหรือมังกรสองตัววิ่งเข้าหากัน แล้วมันเป็นความแปลกตรงที่ว่า สองต้นนี้มาจากคนละที่ ต้นหนึ่ง มาจากสกลนคร อีกต้นหนึ่งมาจากคำชะโนด แล้วสองต้นนี้ก็ มาบรรจบพบกันที่แดนเทวดาแห่งนี้ แล้วได้อย่างลงตัวเลย เป็นโค้งที่เข้ามาหาอย่างลงตัวกันเลยฮะ แล้วเราก็เลยทำเป็นฉากรับกับน้ำตกนะ อย่าลืมนะครับ แดนเทวดา จะเปิด ทดสอบระบบ เปิดเสมือนจริงเพื่อทดสอบระบบในวัน ที่ 26 พฤศจิกายนนี้ โดยมีการเก็บค่าเข้าเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเล็กน้อยท่านละ 50 บาท ส่วนจะเปิดอย่างเป็นทางการ เต็มรูปแบบ ในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ปีนี้แน่นอนครับ ยังไงก็ แวะเวียนมากันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เพื่อนมาไหม
ชวนค่ะ
จริงนะ
จริง
สัญญาเกี่ยวก้อย
<laughs>
โอเค